เอาละ รอนานหรือเปล่าทุกคน อาหารมาแล้ว กินให้เยอะๆเลยนะ สบายๆหน่อย โอเค
นี่เคนโกะ ดอกตูมนี่คือ
อ๋อ มันชื่อเรลูเย่ <laughs> เป็นพันธุ์ใหม่ที่ฉันปลูกที่ดาวอังคารน่ะนะ
ยอดเลย มันจะออกดอกแบบไหนเหรอ
คือว่ายังไม่มีวี่แววว่าจะออกดอกเลย แต่สักวันฉันจะทำให้ดอกสวยๆบาน และทำให้ทุกคนที่เห็นมีรอยยิ้ม ตั้งใจเอาไว้แบบนั้นแหละ
<laughs> ทำได้แน่
ทำได้เหรอ <laughs> งั้นเดลูเย่ต้องกินเยอะๆนะ
กินเยอะๆนะ
ดอกไม้ก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยเพราะที่นี่ไม่มีดอกไม้แบบนั้นเลยสักดอกเดียวเฮ้ยจ้ะ
หมายความว่ายังไง
ไม่มีดอกไม้แต่มีคนหูไวแฮะ
สมัย
เจ้าหน้าที่มารากะ เมื่อวันก่อน นายออกจากห้องพยาบาลไปไหนมา
อ๋อ คือว่า
อยู่ในหน้าที่ห้ามบ่ายเบี่ยงเรื่องเขียนรายงาน จำเอาไว้ด้วยเลย
รับทราบครับ
<laughs> เจ้าหน้าที่ชิสุมะ
ค่ะ
ฉันขอมอบหมายให้เธอเป็นคนดูแลมารากะ ต่อไปพวกเธอต้องทำงานร่วมกันนะ
เฮ้
อ้าวเฮ้ย
Ultraman Trigger
力を持った意味を求めて戦うための理由を探した。それぞれに夢見た未来は僕らを呼ぶ。根付く花のような覚悟を誓い合って Ready to put the trigger 燃える闘志は火を起こして Now can pull the trigger 刀を開けろ運命 Come on and pull the trigger 切り開けこの戦いを。命に勇気を灯せ今。引き金は僕だ。 Pull the trigger Pull the trigger Pull the trigger Yeah yeah Pull the trigger Pull the trigger Pull the trigger Come on.
ตอนที่ 3 แสงสว่างกับความมืดแห่งยุคโบราณ
TPU เรียกมนุษย์ยักษ์แห่งแสงที่ปรากฏตัวบนดาวอังคาร กับโซราฟูเนซิตี้ว่า Ultraman Trigger และต่อไปจะเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด เพื่อยืนยันให้แน่ชัดว่าเขาเป็นอันตรายหรือไม่ค่ะ
อุลตร้าแมนเหรอ
สันนิษฐานว่ามนุษย์ยักษ์แห่งแสงที่กำจัดสัตว์ประหลาดมาสองครั้ง
จับตาอย่างใกล้ชิดหมายความว่ายังไงครับ
แต่ตอนนี้ยังมีหลายอย่าง
GPU สงสัยว่า Ultraman Trigger เป็นศัตรูงั้นเหรอ
สอบต่อไปค่ะ
เรื่องนั้นเป็นมติจากเบื้องบน ที่เรารู้เกี่ยวกับเขามีอย่างเดียว คือเขาเป็นมนุษย์ยักษ์แห่งแสงในภาพวาดบนแผ่นหินโบราณ ไม่มีอะไรยืนยันว่าเขาอยู่ข้างมนุษย์
คนหัวแข็ง
นึกไม่ถึงเลยนะว่าอากิโตะจะเป็นนักเรียนม.ปลาย
หนวกหูน่ะอย่าตามมาได้ไหม
ไม่ได้หรอกอากิโตะหัวหน้าสั่งมานี่นา โอ้จริงสิฉันขอแวะไปเอาชุดที่บ้านหน่อยได้มะ
ว้าว เธออยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้กับประธานแค่สองคนเหรอ
แต่คุณพ่อติดงานน่ะไม่ค่อยจะอยู่บ้านเท่าไหร่แล้ว แต่ก็อยู่กับอากิโตะได้แล้วนะ
เอ๊ะ
อากิโตะมาที่บ้านฉันตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ เราเลยเป็นเหมือนพี่น้องกันละมั้ง เราแป๊บหนึ่งนะ
คงงั้นมั้ง
เอาละ แค่นี้คงพอแล้ว
เยี่ยมเลย
เฮ้
นี่ละชั้นเลิศ
อะไรกันเนี่ย
อยู่นะอะไรเหรอ
ทำไมถึงต้องหนีด้วยล่ะ
จะไม่ให้หนีได้ยังไงล่ะ
แกเป็นใครอ่ะอย่ามายุ่งกับยูน่านะ เฮ้ยเดี๋ยวสิ นี่ นี่
อากิโตะ ยาเฮ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
ไม่เบานี่
มนุษย์ต่างดาวเหรอ
มนุษย์ต่างดาวมาหาฉันทำไมนะ
ฉันเป็นนักล่าสมบัติมือหนึ่งของอวกาศตระเวนไปทั่วทางช้างเผือกเพื่อเอาของชั้นเลิศมาครอบครอง
ชั้นเลิศเหรอ
ใช่ มูลนิธิชิซึมะก้าวไกลไปถึงดาวอังคารและคุณหนูของมูลนิธิชิซึมะยูนะ เธอย่อมต้องเป็น ของชั้นเลิศอยู่แล้วสิ
จริงด้วยรู้ดีเหมือนกันนี่
จะมากไปแล้วนะอยู่นะไม่ใช่ของชั้นเลิศของแก อยู่นะนะ
อยู่นะทำไมเหรอ
เอาเป็นว่าไม่ใช่ของแกก็แล้วกัน
แน่ใจเหรอของชั้นเลิศทุกชิ้นมันมีอยู่เพื่อให้ฉันขโมยไปนะ แล้วจะมาใหม่
เฮ้ย
ฉันรอดเพราะเธอสองคนแท้ๆขอบคุณนะ
สรุปแล้ว มนุษย์ต่างดาวคนนั้นเป็นใครกันแน่นะ
ยูนาเป็นที่หมายตาของมนุษย์ต่างดาวงั้นเหรอ ในอดีต มีมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดที่ทำลายอารยธรรมโบราณจนพินาศ ฮามิล่าปรากฏตัวบนดาวอังคาร ดากอนปรากฏตัวที่โซราฟุเนะ หรือว่าชายคนนั้นจะเป็นตัวสุดท้าย ที่ชื่อฮิลดรัม พวกมันต้องการอะไรกันแน่ ถ้าถอดความหมายทั้งหมดของแผ่นหินนี้ได้ จะพบคำตอบไหมนะ
จะไม่บอก ความจริงกับยูนะจริงๆเหรอครับ
ถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่ ฉันจะบอกเขาเอง
เข้าใจแล้วล่ะครับ ผมจะปกป้องยูนะให้ดีที่สุดเลยครับ
เฮ้ย เวลาแบบนี้ไม่น่าต้องมาโรงเรียนเลยนี่นา
เขามาอีกจริงๆด้วย
คราวนี้มาหมดมนุษย์ต่างดาวแล้วสินะ
Boot up. Fireball.
ยูนะ
ยูนะ ต้องรีบตามไปแล้ว
ฉันกำลังตามรอยจาก GPS อยู่
คุณเป็นใครนะ เอ๊ะ พูดว่าอะไรนะ
ขออภัยด้วยนะคราวนี้เข้าใจที่ผมพูดแล้วหรือยังล่ะครับ
คุณต้องการอะไร จับตัวฉันมาเพื่ออะไรงั้นเหรอ
ถามอะไรอย่างนั้นรู้ดีอยู่แล้วแท้ๆเอาล่ะช่วยนำทางไปยัง Eternity Core ทีได้ไหมยูซาเร่
เฮ้ ฉันไม่ใช่ยูซาเร่ซะหน่อย ที่สำคัญ Eternity Core คืออะไรอะงงไปหมดแล้วนะว่าพูดเรื่องอะไรอะ
ท่าทางจะยังไม่ตื่นขึ้นมาสินะเนี่ย
ตื่นเหรอ หมายความว่ายังไงอะ
โอ้โอ
เฮ้ คุณไม่ใช่คนเดียวกับหมอนั่นหรอกเหรอ
ไม่เจอกันนานเลยนะฮิวดรัม ยังจำฉันได้หรือเปล่า
ไม่อะ คุณเป็นใครงั้นเหรอครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว สำหรับแกมันมีค่าเพียงแค่นั้นเองนั่นเหรอ
สัญลักษณ์นั่นมนุษย์ดาวริชูเลีย <laughs> เอ็กซ์เรนผมนึกออกแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าจะมีแขกนะ
นึกแล้วว่าต้องเป็นแก
เดี๋ยวก่อนอากิโตะไม่ใช่นะ
จริงๆด้วย เธอคือคนที่อยู่ในฝัน
ยูซาเร่
อย่าให้มนุษย์ยักษ์ แห่งความมืด ได้ Eternity Core ไปเด็ดขาด
ยูนะ
อยู่นะ
ชิทำอะไรไม่เข้าเรื่อง
ยูนะ
อยู่นะ
นี่ยูนะ
อยู่นะ
Excellent
อยู่นะ
ยูนะ
รู้วิธีดีๆที่จะกระตุ้นให้เธอตื่นแล้วล่ะต้องทำให้ร่างนั้นเจอกับอันตรายสินะ
เหมือนจะไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ
แจ้ง3คนที่อยู่ภาคพื้นดินและออกปฏิบัติการเลย
รับทราบ
คลื่นแม่เหล็กยักษ์แรงสุดๆร่างชีวิตที่เรียกว่าคริสเตอร์จำนวนนับไม่ถ้วนกำลังล้อมรวมกันอยู่ในนั้นน่ะ
หมายความว่าไง
ก็คือเจ้าตัวใหญ่กำลังจะมาไงเล่า ตาแดงแบบนั้น ไม่ใช่กาซอสทั่วๆไปสินะ เฮ้ยสัญญาณพลังเหมือนมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดเลย
สัตว์ประหลาดนี่ก็ เกิดมาจากมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดนั่นเหรอ
ไอ้กัสฟาคอนออกตัว
ยินดีเลยค่ะ
นี่ต้องปรับรับทราบ
ไปเลยลูกฟาคอนจ้า เพื่อนงั้นเหรอ พูดอะไรของมันนะฮะ หน่อยแน่
อาคิโตะฝากยูนะด้วยนะ
นี่ โชว์ speed ของจริงให้มันเห็นหน่อย
ขอบใจมากนะ